สุ่มกล่องท่าเต้นแบบคนฉลาด มามากดสุ่มกล่องกัน มาเอาแล้วนะ นะ สิบกล่องจะได้แล้วมั้งนะ มาดูกัน ตื่นเต้นตื่นเต้นไว้ได้อะไรบ้างวันเนี่ยเอาละนะโอ้โห โทเค็นเพียบ โทเค็นเยอะแบบนี้ทางนั้นก็เอาโทเค็นมาแลกซะเลยง่ายๆ แค่นี้ก็ได้ท่าแล้ว เย้ และนี่คือการสุ่มแบบคนโง่ มาสวัสดีครับทุกคนครับอยู่ผมนุ้ยเน็กนะอยู่ช่องเน็กเต้องสู่เพื่อแบบนี้ครั้งนะทุกคนครับวันนี้นะ ผมเห็นท่าใหม่มาเว้ยดูดิเอาเว้ยกล่องท่าสุดเซ็กซี่เห็นไหมล่ะ สามารถสะสมโทเค็นเพื่อรับท่าสุดนี้ได้ด้วยนะทุกคนครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเรามาลองแบบสุ่มกันนะแบบไม่ต้องสะสมโทเค็นนะทุกคนครับดูว่าเราต้องใช้เท่าไหร่เราถึงจะได้ท่านี้โอ้โห ท่านี้มันเด็ดจริงๆเลย โอเคนะทุกคนครับก็วันนี้จริงๆแล้วผมจะมีสุ่มแจกเพชรให้ทุกคนด้วยนะ เพื่อแบบเอาไปสุ่มกล่องนี้กันได้ไหมหรือว่าจะเอาไปทำอะไรก็ได้แล้วแต่ละกันนะจะแจกร้อยเพชรนะทุกคนครับก็กติกาง่ายๆฝากทุกคนกดดูเอ้ยทุกคนก็กดมาดูแล้วนี่หว่าก็ดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะผมแล้วก็กดไลค์คลิปโอนี้กดติดตามกดกระดิ่งช่องนี้ด้วยละกันนะทุกคนครับและที่สำคัญที่สุดอย่าลืมคอมเมนต์ ยู ไอ ดี นะเพราะว่าเกิดทุกคนไม่คอมเมนต์ ยู ไอ ดี ผมก็เติมไม่ไม่ได้ไงใช่ปะต้องคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ไหมถูกต้องด้วยนะจ๊ะมาเดี๋ยวเรามาลองดูว่าถ้าเกิดว่าเราจะสุ่มกล่องนี้แบบแบบไม่สะสมโทเค็นเพื่อไปแลกนะแบบสุ่มเอาจนได้เลยนะมันต้องเสียกี่กล่องนะมาดูกันหน่อยเด้เอาเราเปิดทีละสิบกล่องไหมทุกคนครับสิบเอ็ดไม่เอานะห้าสิบกล่องเราใช้ส่วนลดได้ไหมเนี่ยไม่ได้ด้วยนะฮะโอเคสิบกล่องนะฮะเท่ากับสองร้อยห้าสิบเพชรจัดไปเพื่อนสองร้อยห้าสิบเฮ้ยถ้าได้เลยนี่คือจบเลยนะใช่ไหมคลิปหนึ่งนาทีพอเลยใช่ไหม <laughs> ได้เลยจบเลยนะมาปั๊บเฮีย ได้แต่พูดล้วนๆ โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห เพื่อนจ๋าพูล้วนเลยนะจ๋า ดูดิโอ้โหถามก็เต้นยั่วอย่างเลยนะมาต่อกันไปต่อกันไปสิบนะอุ้ยสิบสามเลยนะนี่สิบสามเลยไหมเรากดทีเดียวเลยไหมไม่เอาไม่เอาไม่เอามันเยอะไปมันเยอะไปทีละสิบแล้วกันเพราะว่าเรากดเยอะเนี่ยมันเสียดายเพชรนะ <laughs> เพชรกว่าจะได้แต่ละเพชรโอ้ยอยากเย็นมาอีกสิบกล่องเป็นยี่สิบกล่องแล้วทุกคนครับมาเลยมาเอามันจบกันไปอุ้ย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 นางเกงมีแต่ของที่มีแล้วตรงนั้นเลยอ่ะปะโถ เพื่อนเอ้ยโอ้โห ถ้าเราแลกนี่แลกได้อย่างเนี้ยยี่สิบเก้านะยี่สิบอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวผมสามสิบผมจะเอาแลกอันนี้ผมยังไม่มีเอออันนี้ก็ยังไม่มีเอ้ยไม่มีสักอันเลยนี่หว่าเอออันนี้ก็ยังไม่มีนะฮะโอเคมาต่อเฮ้ยผมขอดูของก่อนได้ไหมอ๋อ จริงๆก็มีหลายอันนะที่ผมยังไม่มีอ่ะดูดิโอ้ยพวกนี้มีหมดแล้วอันนี้ไม่มีอยากได้ท่าเต้นนี้สุดแล้วอ่ะดูดิเนี่ยมีกระดกกระจิกกระจิกโอ้ยสกาย หมวกนี้ก็ยังไม่มีนะอุ้ยชุดนางฟ้าเอาไว้ถ่ายหนังได้เนี่ยเอ้ยสวยอุ้ยอุ้ยทรงผมนี่สวยโอเคหน้าอ๋อรูปดาวโอเคโอเคโอเคมาซูมต่ออีกสิบกล่องจัดไปกี่กล่องแล้ววะเนี่ยสามสิบกล่องแล้วนะเปิดมาสุดยอดอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีค้างว่ะมีกระตุกนึกว่าได้ซะแล้วสามสิบกล่องนะทุกคนครับยังไม่ได้ได้เดี๋ยวของซ้ำเดิมนะดูดิโอ้โห ดูดิจริงๆถ้าเกิดว่าทุกคนเอามาแลกเนี่ยมันคงแบบไม่เท่าไหร่นะเดี๋ยวผมยังไม่แลกแล้วกันนะลองดูว่าถ้าเราจะสะสมโทเค็นให้ครบเก้าสิบเนี่ยเสียเท่าไหร่ก่อนนะอย่างแรกนะแต่ผมไม่แลกนะผมเอาไปแลกอย่างอื่นนะโอเคตอนนี้นะสามสิบเพชรละเอ้ยสามสิบกล่องละสามสิบกล่องเท่ากับเท่าไหร่วะเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบเพชรนะทุกคนครับโอเคอันนี้เป็นสี่สิบกล่องเท่ากับ หนึ่งพัน เพชรแล้วอ่ะ พันเพชรเลยเหรอเพื่อนเอานะมาเหอะพันเพชรก็พออุ้ยมีกระตุกนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป มา มากดไม่โดนซะด้วยโอ้โห มาอีกแล้ว มีแต่พูทั้งนั้นเลย <laughs> โอ้โห เอาพูมาทำไมตั้งหนาวะเนี่ยดูดีได้เจ็ดสิบสองแล้วนะสี่สิบกล่องนะทุกคนครับ หนึ่งพัน เพชรเกือบได้แล้ว หนึ่งพัน เพชรเกือบได้แล้วมันน่าก็ประมาณพันกว่าเพชรอ่ะใช่ไหมพันสองร้อยห้าสิบเพชรห้าสิบกล่องจัดไปมาปั๊บปั๊บโอ้โห อันนี้ยิ่งชั่วมีแต่พูดล้วนๆไม่มีของเลยโอ้ยไหลเนี่ย แต่เราได้แล้วนะเห็นไหมจริงๆนะทุกคนครับห้าสิบกล่องก็ได้แล้วจริงๆนั่นแหละตีไว้ห้าสิบกล่องแล้วกันก็ได้แล้วนะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เพชรจริงๆสามารถแลกได้แล้วนะแต่เราไม่เอาไงเพราะเราจะเอาอย่างอื่นเอาไปแลกอย่างอื่นก่อนนี่ผมได้แล้วอุ้ยใช้เลยใช้เลยสวยชอบนะเอาแลกนี้ก่อนดีไหมหรือว่าแลกชุดวะอุ้ยชุดแปดสิบนู่นน่ะเอาแลกนี้ก่อนแล้วกันปั๊บโอเค สุดยอดไปเลยย่า นี่เป็นกล่องศพนะฮะทุกคนครับ ขนาดตายแล้วยังแบบอยากได้แบบอะไรอะกล่องศพสวยๆอยู่เลยนะ <laughs> เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะกูตายแท้ๆยังได้กล่องศพสวยๆโอเค อ่ะแลกต่อนะทุกคนครับเป็นวิกผมใช่ไหมที่ผมไม่มีป่ะวิกผมเหมากล่องไว้อ่าน่าน่ารักน่าเอ็นดูน่าเลี้ยงดูจริงๆเลย <laughs> โอเค อ่าเดี๋ยวเราสะสมโทเค็นอีกแปดสิบแล้วก็สุ่มให้ได้นะดูมันจะเสียกี่เพชรกันวะตอนนี้นะทุกคนครับห้าสิบกล่องไปแล้วเดี๋ยวผมกดสุ่มสิบกล่องอีกครั้งหนึ่งต่อไปจะเพิ่มเป็นยี่สิบแล้วนะมาห้าสิบกล่องหรือว่าเราเปิดห้าสิบกล่องทีเดียวไปเลยมาเอ้ยใจร้อนใจเย็นดิ <laughs> สิบกล่องก่อนโอเคสิบกล่องก่อนมาหนึ่งสองสามปั๊บนี่กล่องที่หกสิบแล้วทุกคนครับหกสิบกล่องมาหน่อยเพื่อนอุ้ย เชี่ย เอาเป็นเสื้อโอ้โหคุณว่าท่ามาแล้ว <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ว่ะเฮ้ยแต่โอเคแต่โอเคได้เสื้อได้เสื้อสวยโอ้โหกูเพิ่งแลกไปเมื่อกี้ปะโถ อะไรวะเนี่ย เพิ่งแลกไปเมื่อกี้เองเพื่อนแนวไหลวะเนี่ยโทเค็นได้สิบแปดโอเคโอเคโอเคตอนนี้เสื้อท่าเราก็ได้หมดแล้วนะ โอเคว่ะเหลือกางเกงเหลือบิ๊กผมแล้วกันขอสุ่มไม่ได้หน่อยนะเพื่อนนะตอนนี้เจ็ดสิบกล่องเมื่อกี้หกสิบแล้วนี่ว่ะหกสิบแล้วรอบนี้เอาเป็นเพิ่มอีกยี่สิบนะหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบกล่องนะทุกคนครับ แปดสิบกล่องใช้ส่วนลดด้วยแปดสิบกล่องหมาเพื่อนกล่องนี้แปดสิบโอ้ยยี่สิบกล่องเลยว่ะเชี่ ห้าร้อยเพชรแต่เมื่อกี้ผมใช้ส่วนลดไปนะแต่ไม่นับแล้วกันถือว่าห้าร้อยเพชรเราได้นับง่ายๆตอนนี้แปดสิบกล่องแล้วทุกคนมาอุ้ยไม่มีสุดยอดเลยอ่ะ ไม่มีสุดยอดขึ้นเลยอ่ะโอ้โหสามเดิมอ่ะสุดยอดเลยดิสุดยอดอือ ยับเลยทีนี้ยับเลยจ้ายับเลยจ้าโอเคเอาให้มันครบร้อยกล่องไปเลยไหมฮะทุกคนครับเอาให้ดีวะให้ครบร้อยกล่องนะทีละสิบไหมขอทีละสิบแล้วกัน <laughs> ใจยังไม่ได้ว่ะมา มาโอ้โห เกงในมีแต่ผู้เกงไหนมีอีกแล้วโอ้ เท่าไหร่แล้ววะเก้าสิบกล่องแล้วโอ้ยอยู่นี่มันก็เต้นอย่างเดียวเลยนะดูดู โอเคมาอีกสิบกล่องก่อนแล้วกันนะทุกคนครับให้มันเป็นร้อยกล่องถ้วนๆมากล่องที่หนึ่งร้อยพี่สุดยอดมาเลยได้ไหมล่ะไอ้น้องอ้ามาว่ะได้แล้วทีนี้ <laughs> ดาวมาซะงั้น <laughs> กูอยากได้ท่าเต้นปะโถ ว้ายทรงผมโอ้โหมือเอาไม้หมดโอเคมือไม้ครบเลยมือไม้ครบเลยโอเคแล้วนะโอเคนะตอนนี้ผมก็ได้ครบชุดแล้วนะจริงๆอ่ะใช่ไหมผมได้ครบครบจบครบทุกอย่างโอเคเราจัดปีเท่าไหร่อีกวะอีกยี่สิบกล่องแล้วกันนะทุกคนครับ ยี่สิบกล่องแล้วกันจัดไปยี่สิบกล่องสุดยอดอุ้ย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  อุ้ยไม่ได้จริงเหรอโอ้โห เอาอีกสามสิบเอาอีก เฮียของคืนละสามสิบสามสิบเอามันดิร้อยห้าสิบกล่องแล้วทุกคนครับร้อยห้าสิบกล่องเพื่อน ไม่มาจริงเหรอวะเนี่ยมันต้องมาแล้วใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ยรองเท้า <laughs> ปวดหัวเลย เป็นรองเท้าอีกเหรอ โอ้เพื่อนเอ้ย มาเถอะถ้าเต้นร้อยห้าสิบนะร้อยห้าสิบนะโอ้ย เอาอีกเอาอีกไหนๆก็อันนี้แล้วปะร้อยห้าสิบแล้วเอาให้มันถึงสองร้อยไปเลยมาห้าสิบกล่องโอ้ยทีละห้าสิบกล่องกูบ้าไปแล้วบ้าไปแล้วกูใช้อะไรคิด กูใช้สมองส่วนไหนคิดทำไมกูไม่เอาโทเค็นแรกโอ้ยไอ้บ้าเอ้ยหมาห้าสิบกล่องทุกคนครับผมขอแล้วกัน ถ้าเกิดห้าสิบกล่องนี้มันยังไม่ได้นะผมขอแลกนะผมยอมแพ้นะสองร้อยกล่องนะสองร้อยกล่องนี่กี่พันเพชรวะเนี่ยห้าพันเพชรโอ้ยเฮ้ยกูเอาอะไรคิดวะเนี่ย กดจริงเหรอไอ้นุ๊กมึงจะกดจริงเหรอกดไปแล้ว ห้าสิบกล่องห้าสิบกล่องกูได้อะไรบ้างหมา หมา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  มาหน่อยเถอะถ้าเต้นโอ้โหกางเกง โอ้โหทุกคนครับเอาเป็นว่าผมมาโง่ให้ทุกคนแล้วแล้วกัน <laughs> จริงๆนะทุกคนเสียไปแค่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เพชรใช่ไหมแล้วก็มันก็จะได้โทเค็นเก้าสิบแล้วแหละทุกคนก็มากดแลกแบบนี้ง่ายๆนะทุกคนครับไม่ต้องไปบ้าเหมือนกับผมนะเสียไป ห้าพัน เพชรนะปะโถแล้วเนี่ยเนี่ยมีค้างไว้เนี่ยเอามาเพื่ออะไรเนี่ยร้อยอีกร้อยสี่สิบสี่โทเค็นเนี่ยเพื่ออะไร โอเคทุกคนครับวันนี้ถือว่าทดลองทดมาทุย <coughs> ถือว่ามาทดลองให้ทุกคนแล้วแล้วกันนะฮะสองร้อยกล่องนะไม่ได้เลยเลยนะทุกคนครับ ห้าพัน เพชรนะแล้วทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมนะกติกาของเรานะดูคลิปตั้งแต่ตอนจบจนถึงตอนนี้ก็ถือว่าผ่านแล้วนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วคอมเมนต์อยู่ดีแล้วกันนะเดี๋ยวแจกหนึ่งร้อยเพชรนะทุกคนครับไปแล้วเจอกันใหม่นะทุกคนครับสวัสดีครับ